แม่ค้าครับ ซื้อแปมหนึ่งครับ
อะหยังบะอ้าย
แปม
แปม
เออเดี๋ยวจะเอาไปไอ้ดังไฟเนี่ย
อะหยังแปม
แปมที่เปิ่นเอาไว้จุดเนี่ยครับ จุดไฟนี่กะก่อไฟนี่กะ
บะอ้ายอู้จะได้เนี่ยแปม
โหไม่กล้าเป็นคนไหนนี่บัดจีเป็นคนเมียงไงนี่
เป็นคนไทย
คนไทยเรื่องอย่างอู้เมียงไง
มีผัวเป็นคนเมืองกะ
โอ้ผมพูดจักได้แปม
กะแปมหยังหอ
แปมที่เปิ่นเอาไว้ก่อไฟจุดไฟเนี่ย
แปมแปมที่ไว้ก็ที่มันจุดไฟได้บ้านน้องเรียกไฟแช็กน่ะบะอ้าย
ไฟแช็ก
ใช่ไฟแช็ก
ไหน
อันนี้มันก็อ้าย
เออ อันนี้แหละเป็นห้องว่าแปมแปมเก็ตเนี่ยแปมเก็ตถ้าเป็นแปมโซ่ไว้จุดเอ้ยบอกหู้เลี้ยงเลยเนาะเออ
บะอ้าย จะไหนเนี่ย บ้านน้าห้องไฟแช็กไฟแช็กบะอ้ายบะ
อู้ น่ากระจัดเมียงอู้เมียงบอกหู้จักแปมเออ